สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการมาร์กหน้านะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากมีผิวหน้าที่ชุ่มชื้น เปล่งปลั่ง เป็นประกาย อยากจะแบบแต่งหน้าได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผิวที่ดีแต่งหน้าได้ง่ายเนี่ยผิวเราต้องมีความชุ่มชื้นมากมากพอนะคะ ดังนั้นตัวช่วยที่ดีที่สุดแล้วก็อย่างเร่งด่วนเลยนะคะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื่นได้เร็วที่สุดก็คือมาร์กแผ่นที่ตอนนี้แบบมีวางขายกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งมีสาวๆจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ใช้มาร์กแผ่นแบบพลาดอย่างมหันต์เลยนะคะ แทนที่จะได้รับผลดีจากการมาร์กหน้ากลับกลายเป็นทำร้ายผิวหน้าไปซะงั้นนะคะ มาดูนะขั้นตอนนะวิธีการทำยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการมาร์กหน้า ก่อนก่อนที่เราจะมาร์กหน้าเลยนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดผิวหน้าก่อนให้สะอาดนะคะ อย่ามาร์กหน้าทั้งทั้งยังมีเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้าแล้วก็มาร์กแปะลงไป อันนั้นจะทำให้เกิดการอุดตัน แล้วก็ทำให้เซรั่มที่อยู่บนมาร์กเนี่ยไม่สามารถที่จะซึมเข้าไป ในผิวเราได้นะคะ หลังจากล้างหน้าให้สะอาดแล้วขัดผิวได้ขัดผิวนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นตอนการมาร์กหน้า หน้าซองข้างซองเขียนเอาไว้ใช่ไหมคะว่ามาร์กแค่ ยี่สิบ นาที ก็ให้มาร์กแค่นั้นนะคะ อย่ามาร์กเกิน อย่าเสียดายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ยิ่งถ้าเรามาร์ก เกิน ยี่สิบ นาทีไปนานเท่าไหร่นะคะ ผิวหน้าเราจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะโดนมาร์กนั้นนะคะ ดูดความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้าเรา ทำให้หน้าเราเนี่ย แทนที่จะมีความชุ่มชื้นกลับแห้งมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะว่าแผ่นมาร์กเนี่ยจะดูดความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้าเรานะคะ ทำให้เราผิวแห้งมากขึ้น นะคะ แล้วก็ขาดความชุ่มชื้น ซึ่งเป็นสาเหตุของการแต่งหน้ายาก นะ นอกจากนั้นยังเสี่ยงกับการที่ผิวเหี่ยวก่อนวัยอันควรอีกด้วย ถ้าเราเสียดายจริงๆเนี่ยพอสังเกตว่าเราแบบพอมาร์กเสร็จลอกลอกออกมาใช่ไหมคะ มันก็ยังมีน้ำชุ่มชื้นอยู่ เราก็คงเสียดายเนาะ ให้บีบน้ำนะคะ บีบน้ำเซรั่มเนาะ เอามาเลยทาคอทาแขนทาขาอะไรอย่างเงี้ย คุ้มค่าแน่นอน นะคะ ดังนั้นมาร์กหน้าตามกำหนด ระยะเวลาที่เขียนไว้ข้างซองนะคะ ยี่สิบ นาทีก็คือ ยี่สิบ นาที เราจะไม่มาร์คค้างคืนนะ ไม่มาร์คทิ้งไว้จนเช้าหรือจนกว่าแผ่นมาร์คจะแห้ง นะคะอ่าอันดับต่อไปสิ่งที่สาวๆพลาดคืออะไรรู้ไหมคะ คือไม่อ่านส่วนผสมของมาร์ค ที่อยู่บนซองอะนะคะ ไม่อ่านส่วนผสม เนาะ เนี่ยมันก็เขาเขาก็จะมีเขียนนะคะว่าเนี่ยส่วนผสมมาร์กเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรยังไงบ้าง แล้วด้านหลังก็จะมีเขียนอยู่นะคะว่าเออมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้างเงี้ยก็ควรจะต้องอ่านนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการมาร์กหน้าเนี่ยมันก็เหมือนกับการเลือกสกินแคร์นะคะ ซึ่งบางยี่ห้อก็อาจจะผสมอะไรบางอย่างที่คนอื่นใช้อาจจะไม่แพ้แต่เราใช้แล้วอาจจะแพ้ก็ได้ เช่นพวกแอลกอฮอล์ น้ำหอม พวกพาราเบนอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งถ้าแพ้เนี่ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมกับผิวหน้าของเรานะคะ อันต่อไปก็คือ มาร์กหน้าแบบผลัดเซลล์ผิว เราอยากให้ผิวเราขาวไว ให้ผลัดเซลล์ผิวแบบอู้อยากขาวกระจ่างใสแบบรวดเร็ว มาร์กไปเลยจ้า เช้าเย็นทุกวัน โอ้โห อันเนี้ยเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะคะ เพราะว่ามาร์กหน้าแบบผลัดเซลล์ผิวเนี่ยค่ะ มันจะเป็นประเภทที่เขาจะเขียนเอาไว้นะคะ ว่าอาจจะเป็นพวก brightening หรือว่าพวก whitening อะไรพวกนี้ ซึ่งพวกนี้จะมีส่วนผสมของ เอ เอช เอ หรือเป็นกรดผลไม้ ซึ่งมันเป็นกรดอ่อนๆ เพื่อที่จะผลัดทำให้เซลล์ผิวด้านหน้าของเราอ่ะ ด้านบนสุดเนี่ยค่ะ ผลัดออกไป ถ้าเรามาผลัดเช้า ผลัดเย็น ผลัดเช้า ผลัดเย็นอย่างนี้ทุกวัน ทำให้เซลล์ผิวของเราทำไมคะ ผิวหน้าเราบางลงบางลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ดีถูกไหมคะเออเพราะยิ่งเราผลัดเซลล์ผิวเท่าไหร่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยบางลงไปเท่านั้นนะคะ แล้วที่พลาดอีกก็คือพอผลัดเสร็จปุ๊บไม่ทาครีมกันแดด อ๋อ อันนี้ยิ่งร้ายมากเลยนะคะ เพราะครีมกันแดดจะทำให้เราไม่เป็นฝ้าถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ทาเนี่ยฝ้าก็จะมากระก็จะมานะคะ ผิวเกิดการหมองคล้ำนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการแสบร้อนเวลาที่เราโดนแดด เพราะฉะนั้นนะคะ ดังนั้นควรจะใช้แค่สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น ไม่ควรผลัดบ่อยๆนะคะ เช้าเย็นนี่คือ ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยนะ ข้อต่อไป บางคนคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรามาทุกวันแล้วเนี่ยจะเป็นการรบกวนผิวหน้าของเราหรือเปล่า ก็ ก็ใช่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมาร์คประเภทที่เป็นพวก whitening brightening พวกผลัดเซลล์ผิวที่มีส่วนผสมของพวก เอ เอช เอ กรดผลไม้พวกนี้ค่ะ ถ้าเรามาร์คทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้รบกวนผิวหน้าของเรานะคะ มันก็ไม่ดี แต่ถ้าเป็นมาร์คประเภทที่ให้ความชุ่มชื้น เช่นพวกว่านหางจระเข้ อะโวคาโด เนาะ ประมาณแบบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อะโวคาโดนะคะ ว่านหางจระเข้พวกนี้สามารถมาร์กได้ทุกวัน เพราะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว บางทีเราแบบทำงานกลับมาเหนื่อยๆ เรียนกลับมาเหนื่อยๆ เนี่ยเราอาจจะเอามาร์คพวกนี้เข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะ แล้วพอกลับมาถึงแล้วเราก็อาจจะทำความสะอาดผิวหน้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยมาร์คผิวสัก ยี่สิบ นาที มันก็ทำให้เราสดชื่น ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นได้นะคะ อ่า ข้อสุดท้ายก็คือถ้าเราใช้มาร์คแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้สกินแคร์ก็ได้ ไม่ได้นะคะ นะปกติเราใช้สกินแคร์อะไรในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยให้ใช้เหมือนเดิมหลังจากมาร์กหน้านะคะ เพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกัน มาร์กหน้าเติมความชุ่มชื้นนะคะ ให้อาหารผิวก็จริง แต่ แต่นะคะ มันเป็นคนละส่วนกับสกินแคร์ ซึ่งสกินแคร์อย่างเช่นว่าสมมติเราใช้ มาร์กหน้าแบบดีท็อกซ์นะดีท็อกผิวหน้าทำความสะอาดผิวหน้าดีท็อกผิวหน้าดีท็อกเสร็จแล้วเราก็ต้องบำรุงนะคะ หรือบางคน มีเขาเรียกอะไรร่องรอยริ้วรอยต่างๆ มันก็จะต้องมีพวกสกินแคร์ที่จะช่วยดูแลริ้วรอยของเรา หรือบางคนเป็นสิวก็จะต้องทาอยู่ ดังนั้นเนี่ยหลังจากมาร์กหน้าแล้วนะคะ พอมาร์กหน้าเสร็จแล้ว เราก็นวดนวดหน้านิดนึง ให้เซรั่มพวกนี้ซึมสู่ผิวหน้า หลังจากนั้นเนี่ยพอมันแห้งดีแล้ว เราก็จะใช้สกินแคร์ปกติที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยค่ะตามลงไปนะคะ แล้วก็เข้านอน ตื่นเช้ามารับรองเลยผิวมีออร่า มีความชุ่มชื้นแต่งหน้าได้ง่ายนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องมาร์กนะคะ เป็น คราวหน้าเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย